สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมากับหัวข้อที่ว่า ระหว่างเรานั้นคืออะไร ระหว่างเรากับเขาเนี่ยความสัมพันธ์ณตอนนี้นะความรู้สึกที่เขามี คืออะไรอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็หัวข้อย่อยก็คือเขามองเราเป็นคนยังไงนะเขามีความสุขไหมเมื่อเวลาที่ได้พูดคุยกับเรา แล้วก็ในความรู้สึกของเขาเนี่ยระหว่างเรากับเขาคืออะไร เขารู้สึกกับมันยังไง อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็เป็นดวงโดยรวมเนาะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อันนี้กองที่1กองที่2กองที่3ดูได้ทุกเพศนะ ถ้ารู้สึกว่ากองไหนดึงดูด รู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะ1 2 3แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลย เอาละค่ะมาถึงกองที่1ใครที่เลือกกองที่1บ้าง ตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้นเลยนะจ๊ะ ก็เป็นดวงโดยรวมเนาะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะ ดูได้ทุกเพศนะคะ มาดูคำถามแรกกันดีกว่าว่าเขาคนนั้นที่คนกองที่1นึกถึงเนี่ยเขามองคนกองที่1เป็นคนยังไง เป็นคนสวยเป็นคนน่ารักหรือเปล่า อารมณ์ประมาณนี้ก็ได้นะ ขอ5ใบค่ะ เขามองคุณเป็นคนใจดีนะ จิตใจดี อบอ้อมอารี เป็นคนคิดสงสารชอบช่วยเหลือคนอื่นก็ได้เช่นกัน มองเห็นส่วนดีๆเล็กๆของเราหรือเปล่า <laughs> อันนี้เราเล่น เขามองคุณหนึ่งเป็นคนที่ มีอีโก้เป็นของตัวเองนะคะ มีความมั่นอกมั่นใจ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดื้อในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจในสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่ เป็นคนที่หนึ่งการแต่งตัวรูปลักษณ์ภายนอก หรือว่าฐานะการเงินฐานะการงานเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ เป็นผู้หญิงที่มีความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน ในเรื่องของตัวเองบางคนเนี่ยการศึกษาก็เลิศนะหน้าที่การงานก็เลิศการศึกษาก็เลิศหรือไม่ก็อาจจะหมายถึงว่ามีแนวเป็นลูกครึ่งด้วยหรือเปล่าคนที่มาดูกองนี้อารมณ์ประมาณนี้ได้นะ แต่ใด ๆ ก็คือเขารู้สึกว่า คุณดูไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องของการเงินคือมีเงินกินมีเงินใช้หาเงินได้เองมีความสุขเกี่ยวกับตัวเองค่อนข้างที่จะแฮปปี้แล้วก็เป็นคนที่ เนื่องด้วยอย่างที่บอกเนาะเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยึดถือความคิดของตัวเองเป็นหลัก แล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมก็ได้ ไม่ชอบอะไรที่มันรู้สึกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบอะไรที่มันโดนที่แบบ ไม่ได้รับความยุติธรรมหรืออีกในหนึ่งก็คือถ้าเกิดมันร้ายๆก็ออกแนวประมาณแบบว่า คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบคิดไปเอง ตัดสินเรื่องบางเรื่องไปเอง โดยที่อาจจะไม่ได้ฟังความทั้งสองด้านก็ได้ อันนี้เป็นแบบแนวร้ายด้วยนะจ๊ะไม่ต้องไปซีเรียสนะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะแล้วก็เป็นคนที่ ในหัวคิดของเขาอะมองว่าเป็นคนที่ทะเยอทะยานนะไม่ชอบหยุดอยู่กับที่บางทีบางคนฟังทะเยอทะยานมันฟังไม่โอเคเลยนะคะมาดามมันไม่ใช่ขนาดนั้นหมายถึงว่าเป็นคนที่ไม่หยุดอยู่กับที่พร้อมที่จะก้าวหน้าในทุกๆเรื่องบางทีไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์อย่างเดียวเรื่องหน้าที่การงานเรื่องอนาคตของตัวเองเหมือนคุณอะอยากจะไปสู่สิ่งที่ดีกว่านี่เป็นเพลงด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าไม่อยากจมปลักอยู่กับบางสิ่งบางอย่างถ้าเกิดคุณได้ตัดสินใจทำอะไรแล้วเขารู้สึกเหมือนกับว่าคุณก็จะทำในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณนึกมีความดื้อค่อนข้างดื้อเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็บางครั้งปากไม่ตรงกับใจหรือปากคอเลาะร้าย ดูเหมือนไม่ได้เป็นคนใจดีแต่ในใจลึกๆเป็นคนใจดีก็ได้นะสำหรับบางคนนะเป็นคนที่แบบว่า ปากจัดเล็กๆบางคนออกแนวปากแจ๋วได้นะคะนี่พูดไปเลยว่าออกแนวปากแจ๋วได้เหมือนกันสำหรับบางคนนะจ๊ะ แล้วก็เป็นคนที่บางครั้ง รักความคิดหรือความยุติธรรมของตนเองมากเกินไปเรายึดติดอยู่กับสิ่งนั้นมากเกินไปด้วยก็ได้นะในความคิดของเขาในการมองคนกองนี้นะคะ อ่ะมาดูหัวข้อต่อไป มันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียนะฉันมองว่ามันก็เป็นข้อดีนะ เขามีความสุขไหมเวลาที่ได้คุย ได้บางคนก็อาจจะหมายถึงคุยแชทเนาะวิดีโอคอลหรือว่าไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ย ได้ใช้เวลาร่วมกับคนกองนี้เขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงเนี่ยมีความสุขไหมคะขอ5ใบค่ะ คุณค่อนข้างที่จะดูแล take care เขาดีหรือเปล่า ในอารมณ์ที่แบบว่าถ้าเกิดเป็นแชทก็อาจจะแบบว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยเนาะมีความใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆดูอบอุ่นดูอบอ้อมอารีดูเป็นคนดี <laughs> หรือว่าถ้าเกิดเจอกันได้ใช้เวลาร่วมกันคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ take care บางอย่าง ให้กับเขาได้ดีนะแล้วก็ในใจลึกๆเขาค่อนข้างมีพลังงานบวกให้คุณนะคะไม่ใช่พร้อมบวกนะจ๊ะพลังงานแห่งความเมตตาความอบอ้อมอารี เด็กดาบ Hermit 7ไม้2เหรียญแล้วก็10ดาบไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ไม่เข้าใจกันหรือช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันดี บางคนบางคู่บางคนอาจจะมีการบล็อกมีการเงียบหายกันเกิดขึ้นนะจ๊ะสำหรับคนกองนี้นะคะหรือมีเรื่องงานมีเรื่องอุปสรรคในชีวิตบางอย่างเข้ามาขัดขวางในเรื่องของความรู้สึกถ้าถามว่าเขารู้สึกโอเคไหมนะตอนนี้เรารู้สึกว่า ด้วยเหตุการณ์ปัจจัยบางอย่างอ่ะอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะเรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยโอเคแต่ในใจลึกๆจริงๆแล้วอ่ะ มันก็อย่างที่บอกเนาะมันมีส่วนที่โอเคอยู่มีความอบอ้อมอารีมีการดูแลเอาใจใส่มันมีความอบอุ่นอยู่ในนั้นแต่ณตอนนี้มันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันหรือตัวเขากำลังเจอปัญหาบางอย่างเจอการตัดสินใจบางอย่างก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้เขายังไม่ค่อย happy ในการที่จะคุยกับคุณนะที่จริงในใจลึกๆอ่ะค่อนข้างที่จะ happy นะ ไม่รู้ว่าเจอปัญหาอะไรบางอย่างบางคนก็อย่างที่บอกอ่ะบางทีมันไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาชีวิตเรื่องงานเรื่องชีวิตนู่นนี่ครอบครัวหรือเรื่องของการเงินบางอย่างมันทำให้มากระทบความสัมพันธ์แล้วก็ทำให้แบบอาจจะยังไม่อยากจะคุยสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ได้ด้วยนะจ๊ะ ก็อย่าไปซีเรียสอาจจะไม่ใช่พลังงานของเราก็ได้ อ่ะมาดูซิว่าแล้วในความรู้สึกของเขาเนี่ย ใครรวงขอสักครู่นะคะ ความสัมพันธ์ ระหว่างเรากับเขาคืออะไรเขารู้สึกกับมันยังไงอ่ะมาดูซิ ขอ5ใบค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยู่ๆก็เข้ามาในหัวเรารู้สึกว่าเหมือนเขาอยากจะขอโทษอยากจะ take care อยากจะ แสดงออกบางอย่างนะแต่ตอนนี้เหมือนกำลังแบบอยากจะทำอะแต่ยังไม่ทำอะมีความดื้อของตัวเองอยู่อะ ไม่รู้ไปตรงกับใครบ้างหรือเปล่านะจ๊ะ เขาก็หวังว่ามันจะดีนะ ค่อนข้างจะคิดเยอะคิดมากกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ระหว่างเรานั้นคืออะไรอาจจะไม่มีสถานะเรียกอาจจะยังไม่ได้มีแบบว่าคำ จำกัดความแต่มันมีความอ่อนไหวในนั้น มีความอ่อนไหวมีความหวั่นไหวในความรู้สึกระหว่างคุณกับเขา มันมีความหวังบางอย่างในความสัมพันธ์นี้แต่ในความหวังนั้นก็มีสิ่งที่คิดเยอะมีสิ่งที่คิดมากมีสิ่งที่กังวลใจอยู่ว่ามันจะเป็นไปได้เหรอมันจะโอเคเหรอบางคนอาจจะติดด้านฐานะการเงินฐานะการงานเป็นอุปสรรคได้บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของระยะทางบางคนบอกเลยว่าเป็นเรื่องของอายุได้เหมือนกัน มันมีความหวั่นไหวบางอย่างอยู่ก็คือจริงๆอ่ะเขา ก็ชอบเราแหละเขาก็รักเราเนี่ย เนี่ยเขาก็รู้สึกดีกับเราเขาก็ชอบเราแต่ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันในเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ย มันเหมือนเขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากแล้วก็ดึกๆอ่ะคิดถึงแต่เรื่องคุณอ่ะ มองพระจันทร์ก็นึกถึงคุณมองดาวก็คิดถึงคุณอารมณ์ประมาณเนี้ยแต่ด้วยความที่นะช่วงนี้มันอาจจะไม่ใช่จังหวะเหมาะในการสานความสัมพันธ์มันอาจจะมีบางอย่างที่ทำแบบว่ามันไม่โอเคเราไม่รู้ว่าพฤติกรรมระหว่างคุณกับเขาแสดงออกกันมาเนี่ยโอเคหรือเปล่าในช่วงนี้แต่เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะทุกข์ใจนะคะมีความเครียดพอสมควรนะ ก็อย่างที่บอกบางคนอาจจะมีปัญหาด้านของความสัมพันธ์บางอย่างหรืออาจจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงิน เรื่องของอายุเรื่องของความต่างเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ระหว่างคุณกับเขาบอกเลยว่ามันมีความรู้สึก มีความหวั่นไหวมันมีความรักมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น แต่อาจจะยังไม่ได้จำกัดความว่าเราคบกันแบบไหน ออกแนวเศร้าอ่ะมันมีบางอย่างที่อิ่มเอมใจแต่มันก็ไม่เต็มที่อ่ะกองเนี้ยบอกเลยว่าหน่วงๆอ่ะเนาะ อ่ะ ลืม คนกองนี้ก็ค่อนข้างที่จะเครียดเหมือนกันนะเนี่ยมีความคิดเยอะมีความคิดมาก อยากที่จะ move on แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะ move on เต็มที่ เอามาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักให้กับคนกองนี้ในช่วงนี้บ้างคะ อาจจะเป็น message ที่ส่งถึงบางคนหรือใครจะแปลตรงข้ามกับมาดามก็ได้นะ มันเป็น keyword อะเนาะ ขอ3ใบค่ะ ไม่ต้องไปเครียดนะจ๊ะ มาดูกันดีกว่า โอ้ยความรักโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่า <laughs> หรือว่ากำลังเจอบทโศกในเรื่องราวของความรักการเข้าใจผิดอะไรล่ะ การเข้าใจผิดกัน การที่แบบว่าไม่ค่อยลงรอยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เกิดขึ้นได้นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์อ่ะอาจจะเป็นแค่ช่วงนี้แหละ ที่ไม่ค่อยลงรอยกัน ช่วงนี้แหละที่ไม่ค่อยเห็นด้วย แต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ บางคนอาจจะดีขึ้นในอีก2เดือนข้างหน้า 3 เดือนข้างหน้าด้วยซ้ำไปนะไม่ต้องไปซีเรียสนะ เรามองว่าช่วงนี้ก็คือดูแลตัวเอง ทำตัวเองให้มีความสุข อย่าจดจ่ออยู่กับความรักที่มัน toxic หรือความรักที่มันทำให้เราเป็นทุกข์อ่ะ หันมาดูแลตัวเอง หันมาใส่ใจตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุข บางคนก็นัดเพื่อนไปเลยเนี่ย สปาไปทำผมอะไรเงี้ย บำรุงหน้า หาความสุขให้ตัวเอง เมื่อเรามีความสุขมากพอ เรารักตัวเองมากพอ แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเข้ามา อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันไม่โอเค พลังงานด้านลบก็จะออกไปนะจ๊ะ แปลแบบนี้ก็ได้นะ หรือถ้าใครบางคนเห็นแล้วก็เฮ้ยอยากจะแปลอีกอย่างหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลได้เหมือนกัน ยังไงก็ขอให้คนกองนี้ ได้เจอรักที่ดีนะคะ รักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ ไปแล้วนะ เอาละค่ะ มาถึงกองที่2กันนะจ๊ะ มาตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้น หยิบไม่ผิดกองใช่ไหมรอบนี้ ก็ดูได้ทุกเพศนะคะ ความรักไม่มีเพศ แล้วก็เป็นดวงโดยรวม ฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงเฉยๆนะ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปเครียดอะไร ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปนะคะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงเขามองคนกองนี้เป็นคนยังไงคะ น่ารักไหม สวยไหม อะไรอย่างเงี้ย มองเราในแง่บวกหรือเปล่า ก็เป็นแบบคร่าวๆนะจ๊ะ โอ้ย บางคนหน้าอกใหญ่หรือเปล่า อันนี้เราเล่น เขามองว่าคนกองนี้เป็นคนที่หนึ่ง ชอบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดเผย ดูมีความสดใส มีความร่าเริง มีความอบอุ่น มีความรัก ความยินดีปรีดาอยู่ในนั้น ดูเขาก็มองเธอเป็นคนดีนะ บอกเลยลึกๆ แล้วก็มีความดื้อนะ ปากแจ๋ว บางคนปากแจ๋ว มีความดื้อ มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง แต่ไม่เท่ากับกองที่หนึ่งนะเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่หนึ่ง ตั้งใจทำงาน แล้วก็ ในที่เนี้ยบางทีได้ทำอะไรหรือสิ่งที่ตัวเองสนใจก็จะลืมทุกอย่างรอบข้างอ่ะ มุ่งไปในจุดที่ตัวเองสนใจ แล้วก็เป็นคนที่มีความรักฝังใจหรือเปล่า มีแผลใจหรือเปล่า สำหรับเขาเขามองคุณอะเหมือนยัง move on ไม่ได้จากบางสิ่งบางอย่าง ยังมีแผลใจเดิมๆยังมีบาดแผลของความรักเก่าๆแล้วก็คุณอาจจะเป็นประเภทที่แบบว่า เยียวยาตัวเองโดยการทำงานหรือทำกิจกรรมบางอย่างให้มันแบบดูสุดขั้วไปเลยอะ ทั้งที่จริงอะเขามองคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ่อนแอ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเปราะบางนะคะดูน่าทนุถนอม แล้วก็บางคนให้ระวังนิดนึงว่า คุณทำงานเหมือนคนเดือดร้อนเรื่องการเงินอะ <laughs> สิ่งที่เขามองคุณนะบางคนนี่แบบว่าเฮ้ยทำงานเยอะทำงานหนักขนาดนี้เดือดร้อนเรื่องการเงินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมีความเครียดเรื่องการเงินหรือเปล่าทำงานเยอะเกินไปนะแล้วก็เขามองคุณเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้ชายเก่งนะคะในเรื่องของการทำงานแต่อาจจะมีความดื้อความปากแจ๋วไปบ้างแต่ก็เป็นคนที่คบได้มีเมตตามีความใจดีมีความอบอุ่น มีความยินดีปรีดาอะไรอย่างนี้ไม่ได้เป็นคนร้ายๆนะคะในสายตาเขาแต่อาจจะมองเหมือนเป็นคนเศร้าๆบางคนก็อาจจะฉีกแนวไปเลยว่ามองเหมือนเป็นคนเดือดร้อนเรื่องการเงินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะจ๊ะ แล้วก็มาดูว่า เขามีความสุขไหมเวลาที่ได้คุยบางคนก็อาจจะได้แค่แชทกันเนาะได้แชทกันได้คุยกันได้เปิดวิดีโอคอลกันหรือบางคนได้เจอกันก็คือได้ใช้เวลาร่วมกันไปนู่นไปนี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขามีความสุขไหมเมื่อได้ทำกิจกรรมเหล่านั้นกับคนกองนี้นะคะ ขอ5ใบค่ะ10ถ้วยมีความสุขนะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เวลาทำอะไรแล้วดูค่อนข้างที่จะตั้งใจบางทีอาจจะดูตั้งใจ take care ตั้งใจดูแลเขา เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะแล้วก็ออกแนวบางครั้งก็แอบแนวแบบว่าบีบบังคับหรือเปล่า <laughs> ชอบมีการบังคับบางอย่างเกิดขึ้นเช่นทำไมไม่กินไอ้นั่นล่ะเบื่อไอ้นี่แล้วอยากกินไอ้นู่นอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ทำไมไม่กินผักล่ะกินผักหน่อยสิอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกัน มีความเป็นนางพญาอยู่นั่นน่ะคนกองนี้ดูซิควีนไม้กับคิงไม้มาคู่กันทำไมจะไม่ชอบ เขาอะเรามองว่าเขาก็มีความสุขนะในสิ่งที่คุณ take care ในสิ่งที่คุณดูแลแต่เขาก็อยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวบ้างเหมือนกัน อันนี้แปลอย่างแรกก่อนเขาก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัวบ้างอยากมี space ส่วนตัวมากแต่ถามว่าเวลาที่ได้ใช้เวลากับคุณนะเขาก็ค่อนข้างที่จะ happy อยู่นะแต่มันอาจจะมีลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันไปบ้าง บางทีเขาก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกว่าเฮ้ยบางเวลาฉันอยู่กับคุณฉันก็โอเคฉันก็มีความสุขแต่บางเวลาฉันก็อยากมีระยะห่างอย่าใกล้เกินไปอารมณ์ประมาณนี้อยากมีระยะห่างอยากมี space ให้หายใจได้คล่องบ้างอะไรบ้างเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะหวงพื้นที่ส่วนตัวหวงโลกส่วนตัวหวงกิจวัตรประจำวันบางอย่างส่วนตัวที่ไม่อยากให้คุณเข้าไปยุ่ง แล้วก็เป็นคนค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากบางทีอะ มองว่าคุณมีแผลใจตัวเขาเรามองว่าก็ไม่แพ้กันหรอกจ้ะ บอกเลยแล้วก็อีกกรณีนึงก็คือ บางทีคุณช่วงนี้อาจจะดูสวยเนาะอาจจะดูแพรวๆมีเสน่ห์บางอย่าง ดูมีความยั่วยวนเล็กๆแล้วเขาเกิดความหึงอะ หวงอยากจะเก็บไว้คนเดียวไม่อยากให้คุณสนิทกับใครก็ได้ได้สองกรณีนะคะอยากจะเก็บคุณไว้ไม่ให้ใครได้ดอมดมอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้คุณได้มองใครไม่ให้ใครได้มองคุณ แล้วก็ค่อนข้างที่จะออกแนวขี้หึงคิดเยอะคิดมากขี้กังวลใจอยู่นะจ๊ะ ขยายสองเหรียญหน่อยสิ แบ่งได้สองกรณีนะเธอ บอกเลยว่าใจหนึ่งเขาก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์บางอย่างรวดเร็วไปกับคุณนะคะอยากสัมผัส อยากกอดอยากจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยอยากจะทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่า ควรที่จะทำแล้วหรือเปล่าหรือว่ามันยังไม่ถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยในใจลึกๆเนี่ยก็แอบคิด18บวกกับเราอยู่เหมือนกันนะ ว่าไม่ได้นะคนกองนี้ก็สวยนั่นแหละ อ่ะมาดูซิว่าในความรู้สึกของเขา ว่าระหว่างคุณกับเขานะตอนนี้มันคืออะไร เขารู้สึกกับมันยังไง ขอ5ใบค่ะ ก็เป็นดวงโดยรวมไม่ต้องไปซีเรียสนะทุกคน Justice เหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่างอะ แต่ขอเวลาหน่อยได้ไหมขอเวลาอีกนิดกำลังตัดสินใจกำลังชั่งใจกำลังเลือกอยู่กำลังแบบว่าเหมือนกำลังยกตาชั่งอะว่าเฮ้ยจะไปต่อดีจะคบหาดีหรือว่าจะยังไงดีเหมือนกำลังชั่งใจกำลังให้คะแนนจิตพิสัยในพฤติกรรมคุณอยู่เหมือนกันนะและขอเวลาเรียนรู้หน่อยเหมือนตัวเขาก็ผ่านเรื่องราวเจ็บปวดเรื่องราวเสียใจเรื่องราวของความเครียดในเรื่องของความรักเหมือนออกแนวกึ่งๆเพลงของแกลนหรือเปล่าที่แบบว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใครอะพักหน่อยอะไรอารมณ์ประมาณเนี้ย เหมือนเขาอยากจะได้เวลามากกว่านี้ในการตัดสินใจบางอย่างแต่ถ้าเขาได้ตัดสินใจแล้วอะ คุณก็จะเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะในที่นี้เขาอาจจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการงานการเงินซะเยอะเรื่องของการสร้างความมั่นคงซะเยอะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เลยอยากจะเบรกนิดนึงอยากจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรียนรู้หน่อยเพราะว่ากลัวการตัดสินใจบางอย่างมันทำให้เขาเจ็บปวดต้องใช้เวลาหน่อยนะจ๊ะแล้วก็เหมือนไพ่ก็จะบอกจริงๆคุณค่อนข้างที่จะมีความสำคัญกับชีวิตเขานะ บอกเลยก็เป็นตัวเลือกแรกๆหรือเป็นคนที่แบบว่ามีตัวตนอยู่ในใจเขาเยอะสุดแล้วล่ะช่วงนี้ ฉะนั้นทำคะแนนเข้าไว้ทำตัวดีทำตัวน่ารักเข้าไว้นะคะคนกองนี้ กำลังกุมหัวใจเขาอยู่แล้วแหละแต่แค่ขอเวลาหน่อยขอดูอะไรอะไรหน่อยหรือรอผ่านช่วงนี้ไปอีกหน่อยเพราะช่วงนี้เขาอาจจะยุ่งเรื่องนู้นเรื่องนี้เนาะ ฉะนั้นเรื่องของความรักก็เลยแบบว่ายังไม่ได้เร่งรีบทั้งที่จริงในใจอ่ะ บางอย่างก็อยากจะเร่งรีบเหมือนกันนะจ๊ะ ออกมาดีนะคนกองนี้ไม่ได้แย่เลยนะออกมาค่อนข้างที่จะพลังงานบวกพอสมควรเลยนะจ๊ะ มาดูซิว่าดวงความรักในช่วงนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนกองนี้นะ อาจจะเป็นข้อความหรือ keyword บางอย่างที่ส่งถึงใครบางคนนะจ๊ะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดคุณเห็นแล้วแปลเป็นอย่างอื่นได้ไหมได้ มันไม่ผิดนะ ขอ3ใบค่ะ เรามองว่าเรื่องของความรักมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคงไปได้ค่อนข้างสูงนะจ๊ะ แต่ให้ระวังหน่อยการหยิ่งทะนงในตัวเอง มันจะมีกับดักบางอย่างอะ บางครั้งการกระทำเราด้วยความที่เรามั่นใจตัวเองมากเกินไป มีอีโก้มากเกินไป อาจจะทำให้เราตัดสินใจหรือกระทำบางอย่างผิดพลาดในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ฉะนั้นควรมีสติรอบคอบกับทุกการกระทำของเรานะคะ ให้ระวังนิดนึงนะ แต่เรารู้สึกว่าคนกองนี้พลังงานค่อนข้างดีค่อนข้างบวก มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์สูงนะ โชคลาภเนี่ย ถ้าเกิด ซื้อหวยก็คือถูกหวยอ่ะ ถ้าอยากมีผัวก็คงจะได้มีผัวในเร็วๆนี้แหละค่ะ อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ เรามองว่ามีการได้คบหาแหละ แต่ว่าให้ระวังไว้หน่อย ถ้าเกิดเขาเป็นคนดีจริงก็ ปัญหากับดักอะไรพวกนี้ก็คงจะไม่มีผล แต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ซ่อนอะไรไว้ หรือเก็บซ่อนบางอย่างไว้ มีความลับอะไรไหม เรามองว่าเดี๋ยวอาจจะได้รู้กันนะจ๊ะในเร็วๆนี้ ยังไงก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดี รักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะ เป็นที่พึ่งให้กันและกัน support กันและกันได้นะจ๊ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปนะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะ ชู เอาละค่ะ มาถึงกองที่3นะจ๊ะ ใครที่เลือกกองนี้บ้าง ทำสมาธิให้นิ่ง จดจ่ออยู่กับเขานะจ๊ะ เป็นดวงโดยรวมนะ ดูได้ทุกเพศนะคะ ความรักไม่มีเพศ แล้วก็ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ ดูเพื่อความบันเทิงนะ มาดูกันถามแรกดีกว่าว่าเขามองคนกองนี้เป็นคนยังไง สวยไหม น่ารักไหม เป็นคนดีหรือเปล่า <laughs> ขอ5ใบค่ะ อาจจะเป็นการบอกคร่าวๆไม่ได้ละเอียดนะจ๊ะ เป็นคนขี้ปวดหลังหรือเปล่า คนกองนี้ปวดเมื่อยบ่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคะ เขามองคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ช่างพูดช่างจา บางคนก็อาจจะมองว่าเป็นคนน่ารัก เป็นคนสวย มีคนมีเสน่ห์บางอย่าง ช่างเจรจา ดูเจ้าชู้เล็กๆ มีแรงดึงดูดอยู่ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรคิดเร็วทำเร็วอะ บางครั้งตัดสินใจที่จะทำอะไรก็ทำเลย แล้วก็ปากคอค่อนข้างจัดนิดนึงนะคะ ในความคิดของเขานะ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะ เป็นคนที่หนึ่ง เรื่องของการเงิน เรื่องของการลงทุน เรารู้สึกเหมือนกับเขามองว่าคุณเป็นคนที่มองเรื่องของอนาคต วางแผนของตัวเองได้ดี อยากจะทำอะไรทำ อยากจะเรียนรู้อะไรเรียนอะไรอย่างเงี้ย เป็นการเริ่มต้นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตเล็กๆนะคะ เนี่ยเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นมีเพื่อนเยอะ แต่ใดๆก็คือเขามองคุณเจ้าชู้สุดๆเลยแหละคนกองนี้อะในความเจ้าชู้ก็คือมีความน่ารัก มีความ entertain มีความ friendly แต่บางคนแต่งตัวดี บางคนแต่งหน้าดีทำทรงผมดีอะไรก็ดูดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูเป็นคนเจ้าชู้หลั่นล้า อาจจะดูแบบว่าเข้ากับทุกคนได้ง่าย คุยกับทุกคนได้ง่าย แต่ในใจลึกๆบางอย่างเขาก็รู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ แล้วก็ในที่นี้อาจจะดูเหมือนแบบว่าบางคน อาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับ เรื่องของมีคมได้เนาะ เรื่องของเหล็ก เรื่องของมีคม หรือว่ามีการปวดหลังอะไรบ่อยอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะ หรือว่ามีความเครียดแบกรับภาระบางอย่างเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ใดๆก็คือ <laughs> เจ้าชู้นะคะเราน่ะ ในสายตาเขาอ่ะอาจจะต้องปรับพฤติกรรมนิดนึงนะคะ ให้เขามองเราดีขึ้นนิดนึงนะจ๊ะว่าเราไม่ได้เจ้าชู้กับคนอื่น ฉันเจ้าชู้กับเธอคนเดียว แล้วเขามองคุณเป็นคนเพื่อนเยอะด้วยนะ อ่ะแล้วก็มาดูว่าเขามีความสุขไหม เมื่อเวลาที่เขาได้พูดคุยกับเราได้แชทกับเราสำหรับบางคนเนาะที่บอกว่าแค่คุยได้แค่แชทอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนที่แบบว่าได้ใช้เวลาร่วมกันได้ไปนู่นมานี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย มีช่วงเวลาเหล่านั้นระหว่างเรากับเขาเนี่ยเขามีความสุขไหมการที่จะได้ใช้ช่วงเวลาเหล่านั้นลิ้นพันกันสุด ขอ5ใบค่ะ การที่เขาได้ใช้เวลาร่วมกับเราไม่ว่าจะเป็นการแชทกันการคุยกันวิดีโอคอลกันหรือการไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยเขาคนนั้นมีความสุขไหมคะ กับคนกองนี้ขอ5ใบ Justice สี่ไม้ คุณอย่างที่บอกคุณเป็นคน entertain คนดีนะเขารู้สึกดีสุดๆไปเลยล่ะมีความรู้สึกดีมีความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็เป็น มีความรู้สึกเหมือนตัวเขาอะเป็นคนสำคัญอะเลือกได้อะ ในใจลึกๆนี่อาจจะกลัวว่าคุณก็ทำอย่างนี้กับคนอื่นเหมือนกันนะเนี่ยมีความหวงคุณนะ บอกเลยมีการหวงคุณไอ้ที่10ดาบตอนแรกอาจจะไม่ใช่หมายถึงว่าคุณปวดลงปวดหลังหรอกตัวเขาเนี่ยแหละกลัวว่าคุณจะไปเจ้าชู้กับคนอื่นด้วยหรือเปล่าฉะนั้นปรับพฤติกรรมนะคะปรับความคิดเขานะคะแต่เวลาที่เขาได้ใช้เวลาร่วมกับคุณนะบอกเลยเขาค่อนข้างที่จะมีความสุข มีความอบอุ่นแล้วเขารู้สึกเหมือนแบบว่าเขาเป็นคนสำคัญสำหรับคุณน่ะ มีการคิดมีการมโนไปไกลนะแล้วก็ไอการคิดมโนไปไกลเนี่ยอาจจะเป็นการคิดด้านแบบว่าเฮ้ยคุณก็ทำอย่างนี้กับคนอื่นหรือเปล่ามันเป็นธรรมดาที่คุณจะเป็นคน friendly เป็นคน take care หรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้พิเศษ อะไรกับคุณมากกว่าคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขามองคุณว่าเขามองคุณว่าคุณไม่ได้มีเขาแค่คนเดียวนะจ๊ะบอกเลยแล้วเขาก็รู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งเวลาที่เขานึกเวลาที่เขาคิดนะอันนี้อาจจะสลับกันได้เนาะแทนที่จะบอกความรู้สึกเขาได้บอกความรู้สึกเราก็ได้แล้วก็มันมีการห่วงบางอย่างอ่ะอยากจะเก็บไว้ดอมดมคนเดียวอยากให้คุณทำดีกับเขาแค่คนเดียวอารมณ์ประมาณนี้แล้วก็เหมือนเขากำลังจะเริ่มตัดสินใจทำอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีการตัดสินใจมีการ move on มีการขับเคลื่อนอะแต่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนไปทางซ้ายหรือไปทางขวาหรือจะตรงไปหรือจะกลับรถนะจ๊ะ แต่ว่าเริ่มมีการตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้แล้วแหละ แล้วก็ ระหว่างเรากับเขาในความรู้สึกเขาเนี่ยมันคืออะไรเขารู้สึกกับมันยังไง ขอ5ใบค่ะ ระหว่างเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงเนี่ย ในความคิดของเขาเขารู้สึกกับมันยังไงเรื่องราวระหว่างคนกองนี้กับเขาคนนั้น แม้ว่าจะมีอุปสรรคขัดขวางเขาก็พร้อมที่จะสู้อยู่นะ เขารู้สึกดีนะคะ มีความอ่อนไหวมีความหวั่นไหวอยู่ในนั้น เนี่ยกำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง แต่บอกเลยว่าการตัดสินใจของเขาค่อนข้างใช้เวลานานหน่อยนะ เหมือนเป็นคนที่ ออกแนวเฉมๆได้ไหมเรามองว่าออกแนวเฉมก็ได้นะเหมือนทำอะไรเป็นกิจวัตรประจำวันน่ะ เขารู้สึกค่อนข้างที่จะดีกับคุณนะคะมีความอ่อนไหวมีความหวั่นไหวบางอย่าง แล้วก็อีกใจหนึ่งก็อย่างที่บอกเขาอาจจะเบรกความรู้สึกดีๆของเขาอ่ะไว้เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าคุณทำอย่างเงี้ยกับคนอื่นเหมือนกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวเขาอ่ะ อยากที่จะโฟกัสมันมากขึ้นนั่นแหละแต่ก็เหมือนยังไม่ได้อยากที่จะทำอะไรนะตอนนี้อยากขอเวลาคิดก่อนอยากขอเวลาตัดสินใจก่อนช่วงนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสำหรับเขานะแต่เขารู้สึกว่าถ้ามันมีอุปสรรคถ้าเกิดเขามั่นใจแล้วเขาพร้อมที่จะฝ่าฟันนะคะ แล้ววันนั้นคุณจะรู้เองเหมือนเขาจะบอกเองหรือทำอะไรบางอย่างให้คุณได้รู้ว่าเนี่ยเขาพร้อมที่จะไปกับคุณมากกว่านี้จริงๆนะแต่ตอนนี้มันเหมือนกำลังเก็บข้อมูลเรียกอย่างนี้ดีกว่าเก็บข้อมูลเก็บ Data บางอย่างเพื่อตัดสินใจที่จะทำอะไรแต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้เหมือนช่วงนี้กำลังดูอยู่ว่าจริงๆแล้ว การที่รู้สึกดีกับคุณเพราะว่าคุณเข้ามาทำดีด้วยหรือเปล่าแล้วก็หวั่นไหวเพราะว่าเหงาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่างอยู่ แถมให้หน่อยละกันกองอื่นไม่ได้ถามนะแล้วเขารักคนกองนี้ไหม ชอบคนกองนี้ไหม อย่าไปบอกกองอื่นนะคะ มีความรู้สึกดีๆนะบอกเลยว่ามีความรู้สึกดีๆอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นรักหรือว่าชอบมากแต่ว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้นในใจเขา มีความรู้สึกดีๆแล้วก็เหมือนกำลังรอสัญญาณบางอย่างรอโอกาสบางอย่างหรือรอความชัดเจนบางอย่างจากคุณอยู่ก็ได้ แล้วก็เป็นความรู้สึกดีๆที่เขายังไม่ได้เปิดเผยมันออกมาด้วยซ้ำนะจริงๆในใจเขาอยากจะไปต่อกับคุณไปต่อในที่นี้อาจจะอยากรู้จักกันมากขึ้น เปิดเผยกันมากขึ้นก็ได้นะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะคนกองนี้ เอามาดูดวงความรักใน3เดือนนี้ดีกว่ามาให้กับคนกองนี้ ช่วงนี้จะเป็นยังไง อาจจะเป็นแมสเซจที่ส่งถึงใครบางคนก็ได้ไม่ใช่ทุกคนนะคะหรือจะแปลคนละอย่างกับมาดามก็ได้ ไม่ผิดนะจ๊ะ อยู่ๆก็สะอึกขอโทษด้วยนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็ตกใจเสียงสะอึกของตัวเองนะจ๊ะ อ่ะ เขารู้สึกว่าการมีคุณอ่ะ มันเป็นการแบบว่าได้รับการดูแล ได้รับการ take care อ่ะ มันดูอบอุ่นนะ มันดูรู้สึกดีนะ และเขารู้สึกผ่อนคลายนะ เวลาที่ได้อยู่กับคุณ เวลาที่คุณทำอะไรดีๆให้เขา หรือเขาทำอะไรดีๆให้คุณ มันเป็นความรู้สึกที่ออกแนวเชิงบวก แล้วก็ดูอบอุ่น ดูอ่อนโยน เป็นช่วงที่ผ่อนคลาย แต่ ในใจลึกๆแล้วมันก็เหมือนแบบ ไม่รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ยังต้องการเวลาส่วนตัว ต้องการโลกส่วนตัวอยู่ดีนะจ๊ะ ไอ้ตรงโลกส่วนตัวนี่แหละทำให้มีปัญหาหรือเปล่าว่าเอ้ยมันยังไม่ชัดเจนนู่นนี่นั่น ยังไงก็พยายามต่อไปนะ แต่เรามองว่าก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะ อาจจะไม่ได้มีคอมมิตเมนต์ในเร็วๆนี้ แต่อยู่ในเกณฑ์ที่พัฒนาไปได้เรื่อยๆอ่ะ เหมือนเขาไม่ได้รีบอ่ะ ตัวกองนี้รีบหรือเปล่าล่ะ <laughs> อาจจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเข้าหานะจ๊ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปมาดามนะจ๊ะ ก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะ เชิญ